นี่คือศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย อยู่ในส่วนของวานรนิเวศ ที่อยู่ของวานร นี่ไง นี่คือ ลิงแสม เอาไปอีกแล้วเอ้ยกลัวแล้วเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอา เอาละโว้ย เอาละครับตอนนี้ชะนีก็ร้องหาผัวใหญ่เลย ร้องหาผัวทำไมผัวไปไหน <laughs> สนุกกันสนานกันใหญ่เลย น้องนานไหม <laughs> เนาะ มันก็ ลิงสมัย มาละเด็กนักเรียน มาเดียว สนุกสนานกันใหญ่แล้ววันนี้เด็กเยอะ นี่